สวัสดี เอฟ ซี นะครับ ตอนนี้ลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีนะครับทำการแสดงที่วัดพระศรีอารย์นะครับ แต่ว่าเวทีนะครับอยู่ที่โรงเรียน นะครับ เมื่อกี้ก็ไม่ได้ดูป้ายชื่อโรงเรียนนะ แต่ว่าอยู่ใกล้ๆกับวัดพระศรีอารย์นะอยู่ตรงข้ามกัน วัด อยู่ทางนี้นะครับ เห็นเลยแหละ ก็คือจะเห็นทางทางเข้ามาอยู่ตรงวัดนะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ การตั้งเวทีนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับทุกคน ด้านหลังก็เป็นโรงเรียนนะครับ ซึ่งเด็กนักเรียนก็ เอ่อเรียนอยู่เนาะนะครับผม เก้าอี้นะครับ นี่นะครับ เก้าอี้อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ยังยังไม่ได้จัดเก้าอี้นะครับ ส่วนรถก็กำลัง ติดตั้งเวทีลิเกอยู่ครับ นี่ครับเก้าอี้นะครับ ก็นะครับเย็นนี้นะครับ เดี๋ยวเรา มารับชมไลฟ์สดนะครับไลฟ์หน้างานนะครับ จะไลฟ์ไลฟ์สดหน้างานให้ชมกันนะครับ ส่วนการแสดงก็คือให้ไปดูช่องยิ้มใหญ่สตูดิโอนะครับ แมงกะบี้ก็มาเก็บภาพบรรยากาศหน้างานให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ ตลาดของขาย นะครับ นี่ครับมีเยอะครับ แล้วก็วัดอยู่ทางด้านโน้นนะครับ ทุกคน วัดอยู่ทางด้านด้านโน้นนะครับ นะครับพอถึงหน้าวัดนะครับ ก็จะมีแยกอยู่สามแยกเลยนะครับ นี่ครับวัดพระศรีอานนะครับ ตรงนี้ก็เป็นป้ายนะครับ นี่ รุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีนะครับรับเชิญน้องนุ่นดำดงนะครับนี่นะครับวันที่ห้านะครับผม ก็ตามนี้นะครับ นี่นะ อันนี้เป็นกฐินสามัคคีครับทุกคน ที่วัดพระศรีอานนะครับ ใครว่างก็มาดูลิเกนะครับ โอเค พอเราเดินเข้ามาตรงนี้นะครับก็จะเป็น โบสถ์นะครับโบสถ์ร้อยล้านนะครับ โบสถ์สีทองนะครับทุกคนแล้วก็มี องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่นะครับทุกคน ก็ ก่อนที่จะไปดูลิเกก็เข้ามาทำบุญที่วัดก่อนก็ได้นะครับทุกคน คาดว่าช่วงกลางคืนนะครับ คนน่าจะมาเต็มวัดแน่นอนนะครับผม ตรงนี้ก็มีขอพรพญานาคด้วย นะครับ นี่นะครับ